เพราะคุณมีแค่กำลังเดียว ไม้ซี่ไปงัดไม้ซุง แต่ทำไมคุณไม่ใช้แรงอย่างอื่นทำมา นั่นแหละครับคือสิ่งที่บอกใช้ปัญญาฮะ วันนี้กำลังหมดไปแล้วใช้ปัญญาแล้วให้คนของเราเนี่ยเสียหายน้อยที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดณขณะนี้ ผมผมเน้นย้ำนะครับว่าถ้าคิดไม่ออกเนี่ยให้ไปดู นะครับให้ไปอ่านช็อตนี้แหละครับช็อตของขงเบ้งยืมลูกธนูจากโจโฉนี่นะฮะนะครับครับ
ครับ
มีอะไรไหมฮะ
ครับคุณคุณคุณลุงขอบคุณมากสามก๊กในอ่านกันมาหลายรอบแล้วเราอ่านมากๆแล้วเขาไม่ครบด้วย
ครับ ฮะ
ทีนี้ผมกำลังกำลังดูรายชื่อไอ้รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคุณประยุทธ์นี่เป็นนายทหารรุ่นน้องอย่างที่คุณหนุ่มว่า
ครับฮะ ฮะ
ไอ้คนที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยมาเป็นรองนายกยิ่งอย่างประวิตรวงษ์สุวรรณดาพงศ์อนุพงศ์พวกนี้มันมาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นรอง
ครับ ฮะ ฮะ
แล้วก็ดูเหมือนกับว่าปณีประนอมฝ่ายหม่อมหลวงปรีดียากรก็
ครับ
ก็มาเป็นรัฐมนตรีคลังจะเป็นไปได้ไหมว่าไอ้นายก ไอ้รัฐมนตรีคณะเนี่ยมันเป็นการปณีประนอมกันระหว่างฝ่าย ศักดินาฝ่ายเจ้ากับฝ่าย ไอ้ทุนของของฝ่าย
ประมาณ
ทหารอำมาตย์แล้วก็ฝ่ายประยุทธ์สามฝ่ายมันประนีประนอมลงตัวกันอยู่ มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วทีนี้ถ้าว่าอย่างหลักที่คุณหนุ่มชี้มาเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เมื่อคุณประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งผบ.ทบ.
ครับ
มันก็จะเข้าไปสู่ว่าไอ้รุ่นน้องนี่รู้สึกว่ามันจะต้องมีการรบกันละไอ้รุ่นรุ่นพี่รุ่นน้องเหมือนกับที่เราว่ารุ่นห้ากับรุ่นเจ็ดรบกันสมัย
ครับ
สมัย ที่ในหลวงพาในหลวงไปโคราชนะนะที่บอกว่า
อ่าฮะใช่ฮะ
พลเอกเปรมยึดกันไปบางคนก็บอกโอ้ยรุ่นพี่รุ่นน้องมันตีกันรุ่นห้ากับรุ่นเจ็ดอะไรอย่างนี้
ครับ ตอนนั้นมันเกรียงศักดิ์ชมนันท์ใช่ไหมฮะครับ
เออเออ ใช่ใช่
ครับชุบเกรียงศักดิ์ชมนันท์ฮะเกรียงศักดิ์ชมนันท์ก็ก็เดี๋ยวผมบอกงี้แล้วกันฮะ คือประยุทธ์เนี่ยทำอย่างที่ตัวเองพูดไม่ได้ คือถ้าตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะคสช.ตัวเองเป็นผบ.ทบ.ถ้าต่ออายุราชการตัวเองนะฮะ แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนายกเนี่ยก็ขัดแย้งกับประยุทธ์ประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่แล้ว
ครับครับ
ประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์ นะครับเขาเก็บเขาอดเปรี้ยวไว้กินหวานอยู่แล้วฮะ
ครับ
รอประยุทธ์น่วมเมื่อไหร่เดี๋ยวกูค่อยซัดทีหลัง
นั่น
แม้กระทั่งอนุพงศ์ต่างๆเนี่ยมาคุมไงฮะเพื่อที่จะเอามาคุมเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจ
ครับ
จะได้สามารถสั่งการลูกน้องของตัวเองวางกำลังเอาไว้ได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีอำนาจเลยเนี่ยไม่มีตำแหน่งมันไปสั่งใครไม่ได้ วันนี้เนี่ยประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานแม้กระทั่งอนุพงษ์เผ่าจินดา
อืม
แต่วันนี้เนี่ยคนที่จะตายก็คือลูกน้องประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าประยุทธ์จันทร์โอชายังรั้งตำแหน่งผบ.ทบ.อยู่ ยังต่ออายุราชการตัวเองไอ้คนที่มันจะเลื่อนขึ้นมาเป็นนายพลนั่นแหละมันจะฆ่าประยุทธ์จันทร์โอชาเองฮะมันจะหักประยุทธ์จันทร์โอชาเอง มันมีหลายคนที่รั้งนะครับ เอาโดยเฉพาะไพบูลย์คุ้มฉายาอย่างเงี้ย นะครับซึ่งนะครับควรที่จะขึ้นมาเป็นผบทบแต่ถ้าเกิดประยุทธ์ไม่ยอมออก
ครับครับ
ถามว่า เขาจะรู้สึกยังไง ถึงจะอยู่อย่างนี้แต่กูไม่ได้เป็นผบทบกูไม่ได้คุมอำนาจ มันก็อยู่แค่ขาลอยประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยอมทิ้งตำแหน่งผบทบอยู่แล้วฮะ
อืม
ไม่มีทางฮะ แต่ทีนี้ประยุทธ์จันทร์โอชากูจะกินรวบหมดทุกอย่างจะเป็นทั้งหัวหน้าคณะคสช เป็นแค่หัวหน้าคณะคสชเหมือนสนธิบังมันก็เป็น บทเรียนมาแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
ประยุทธ์ก็ไม่ยอมออกจากความเป็นผบทบอยู่แล้วทีนี้พอไม่ยอมออกเนี่ยลูกน้องตัวเองเนี่ยนะครับไอ้รุ่นน้องตัวเองเนี่ยก็จะมาหักประยุทธ์จันทร์โอชาเอง
อืม
ไม่มีทางยอมฮะเพราะว่าการแย่งชิงตำแหน่งผบทบเนี่ยมันเป็นความใฝ่ฝันของบรรดาทหารทั้งหลายนั่นคือนะครับเกียรติยศสูงสุดของการรับราชการทหาร
อืม
ใครจะไปปล่อยฮะ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในสถานะที่ลำบากที่สุดฮะเพราะตัวเองพอขึ้นมาเป็นนายกก็
ครับ
ก็กลุ่ม แล้วอามาตย์ก็การที่จะทำลายประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่แล้วฮะรวมทั้ง นะครับบรรดาลิ้วล้อของอามาตย์ทั้งหลายก็จ้องที่จะเชือดประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่แล้วเพราะไม่ได้สมหวังฮะ ทีนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอยู่ในสถานะที่ว่าลูกน้องก็ต้องเลี้ยงแต่ประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้เลือกที่จะเอาลูกน้องเลือกที่จะเอาพวกที่ร่วมกันรัฐประหาร โดยที่ยอมกับอามาตย์ฮะทีนี้อามาตย์มันก็ไม่ยอมประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องบอกกูเอากองกำลังไว้ก่อนเพราะกูยึดอำนาจแล้วกูมีกองกำลังสูงสุดตอนนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาจะเอาเงินเท่าไหร่ก็ได้ จะเอาทรัพย์สินเท่าไหร่ก็ได้เพราะไม่ต้องไปง้อไอ้พวกอามาตย์เลยแม้แต่นิดเดียว เงินกูก็สามารถเรียกร้องได้กูจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ ถูกไหมฮะกูมีกองกำลังทำไมกูต้องไปสนใจอามาตย์กูเอาลูกน้องกูเอาพวกกูไม่ดีกว่าเหรอ ถ้ากูเอาอามาตย์อามาตย์แม่งก็มากดกูอีกทีนึงก็มาข่ม กูหรือหักของกูบันหลังกูก็ไม่เอาดีกว่านี่คือประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแบบนี้ฮะก็คือเลือกลูกน้องตัวเองเลือกคนของตัวเองแต่ถามว่าทหารก็ทำอย่างทำอย่างนี้ฮะ ทีนี้ไอ้คนที่ลำบากเจ้าเล่ห์อย่างประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะฮะ ถามว่าลำบากไหมก็ไม่ลำบากก็ยอมอดเปรี้ยวไว้กินหวานอย่างที่ผมบอก
อืม
รอวันเวลาที่เหมาะสม แต่ประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นแหละเป็นคนที่เอาใบปลิวโปรยแจกไปทั่วดีแล้วฮะมันเป็นคลื่นใต้น้ำที่ทำลายกันเองฮะ ถามว่าวันนี้ไอ้เรื่องง่ายๆแค่นี้ใบปลิวเนี่ยกล้องวงจรปิดมีไหมมี ถูกไหมฮะ
ครับครับ
ทหารเฝ้ายามอยู่ข้างหน้าก็มองเห็นว่าใครมาปล่อยบ้านเมืองมันจะขนาดที่มองไม่เห็นเลยเหรอครับว่ามีคนมาปล่อยใบปลิวทั่วประเทศแล้วถามว่า ไอ้พนักงานกวาดถนนเนี่ยต้องทำงานตั้งแต่ตีสามตีสี่เนี่ยมันจะไม่เห็นเหรอว่ามีใครมาปล่อย เอาแค่นี้ฮะไม่ต้องอะไรมากมันเป็นทหารนั่นแหละครับเป็นคนทำก็คือเป็นพวกเดียวกันนั่นแหละเป็นคนทำฮะไม่ใช่ฝ่ายประชาธิปไตยเด็ดขาดเพราะฝ่ายประชาธิปไตยจะไม่ทำแบบนั้นฮะ แล้วยังมีการเน้นย้ำอีกฮะนี่คือความโง่นะฮะเน้นย้ำคำว่าเสรีไทยด้วย คือถ้าเป็นกระบวนการเสรีไทยก็ไม่ทำแบบนี้หรอกฮะ แต่นั่นคือเป็นทหารทำกันกำลังจะหาประยุทธ์จันทร์โอชานี่คือเขาลางที่บอกเหตุ ก็เหมือนกับไอ้เนี่ยครับเตมูจินโดนเก็บนั่นแหละฮะ นี่ก็คือความลับไงฮะแล้วความลับมันรั่ว มันก็ต้องเก็บเตมูจินก่อน เพราะเป็นตัวเชื่อมไงฮะ ไอ้นี่แหละครับคือสิ่งที่เราบอกได้เลยว่ามันกำลังจะก่อวอร์ดกันเกิดขึ้น ทีนี้ไอ้คณะรัฐมนตรีที่เข้ามาเนี่ย สูงสุดคืออำนาจมันอยู่ที่ประยุทธ์จันทร์โอชามันเข้ามาเป็นแค่องค์ประกอบฮะไอ้หม่อมอุ๋ยที่เข้ามาเป็นยังไงฮะก็เป็นแค่ตัวประกอบเขาเสนอให้มาเป็นเท่านั้นเองฮะ เขาก็เสนอให้เป็นเอามึงก็อยากเป็นมึงเป็นปะ กูก็จะได้ไม่เจ็บตัวน้อยลงแต่ถ้าเกิดมีความผิดเรื่องเศรษฐกิจมึงซวยนะ ประยุทธ์จันทร์โอชาก็สามารถปลดได้เอามึงทำหน้าที่ไม่เหมาะคนจะมาด่าประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ได้ต้องไปด่าหม่อมอุ๋ยถูกไหมฮะ
ครับครับ
เพราะมึงการคลังกับมึงซวยถูกไหมฮะประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าก็ผมให้เขาดูแล
ครับ
ผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะทำทุกอย่างได้ยังไงอ่ะ เอาฝ่ายคลังไม่ดีก็ปลดเอาคนอื่นมา ถือว่ามึงทำงานผิดพลาดประยุทธ์จันทร์โอชาก็ขาลอยสังเกตว่าจะไม่ค่อยมีใครเอาไปยุ่งกับคลังแต่ว่าใช้อำนาจคสช.ในการบีบเอาเงินจากคลังได้ แต่หนังหน้าไฟอย่างหม่อมอุ๋ยก็โดนไปซวยไปฮะ ครับ อันนี้
คุณมาก
อันนี้แนวทางนะฮะแนวทางมันก็คงจะออกมาประมาณนี้แหละฮะที่มินได้สั่งฮะ
ครับคือตกลงว่าในทัศนะคุณหนุ่มเนี่ยประเมินว่าทหารสองฝ่ายเนี่ยมันจะต้อง
ครับ
ไม่ลงตัวกันนะเราเอา deadline ประมาณคุณประยุทธ์จะต่ออายุผบ.ทบ.หรือไม่นี่ก็ยังเป็นความลับอยู่ใช่ไหม
ผมว่าต่อครับยังไงประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต่อยอมหักครับแต่ว่าแลกผลประโยชน์กัน ก็คงต้องแลกผลประโยชน์กันรุ่นน้องอะฮะโดยเฉพาะไพบูลย์คุ้มฉายาที่รั้งตำแหน่งผบ.ทบ.อยู่ขณะนี้นะฮะซึ่งเป็นคนเดียวที่เหมาะสมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องเจรจากับนะครับแล้วก็ให้ทรัพย์สินให้เงินแล้วก็ให้อำนาจ นะครับกับไพบูลย์คุ้มฉายาเพราะน้องของตัวเองเนี่ยนะครับเรียกง่ายๆว่าวุฒิภาวะไม่ถึง
ครับครับ
ก็ต้องเป็นไพบูลย์คุ้มฉายาแต่ไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยมัน ไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยมาจากสายวงเทวันนะ เป็นเพื่อนกันนะฮะ ประยุทธ์จันทร์โอชามาจากบูรพาพยัพนะฮะ
นั่นแหละสอง
อย่าลืมว่าสิ่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยเหมือนจะสนิทแต่ไพบูลย์คุ้มฉายาก็จะนอยหน่อยๆเหมือนกันว่าทำไมกูไม่ได้ขึ้น ทีนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ระแวงเพื่อนตัวเองนั่นแหละฮะ ถ้าเกิดกูไม่ได้เป็นผบ.ทบ.กูก็ขาลอยกูก็ซวยเดี๋ยวก็เหมือนกับพี่บังเดี๋ยวกูก็ซวยตามถูกไหมฮะ
ครับครับ
แล้วตัวเองเนี่ย ถึงจะควบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือหัวหน้าคณะคสช.เนี่ยแต่ถ้าไม่มีกองกำลังอยู่มัน ก็ซวยฮะ แต่อันเนี้ยประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องเปเต็มที่ให้ไพบูลย์คุ้มฉายาครับ ยังไงก็ต้องหาเงินยังไงก็ต้องเอาตำแหน่งอะไรต่างๆให้พอสมน้ำสมเนื้อพอไม่ให้ไพบูลย์คุ้มฉายาหน่อยฮะ ก็จะต้องออกมาเป็นรูปแบบนั้นนะฮะ แต่อยู่ที่นะครับคุณไพบูลย์คุ้มฉายาจะว่ายังไงแค่นั้นเองครับ
โอ้ คือเท่าที่เราดูรายชื่อแล้วก็ไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยเขาจะได้เป็นรัฐมนตรีด้วยกระทรวงยุติธรรม
ฮะ
ก็ไม่ทราบว่าเขาพอใจแค่ไหน
ครับ
แล้วทีนี้
ผมว่าไม่พอใจหรอกนะ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเลือกระหว่างรัฐมนตรียุติธรรมนะเพราะรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยถ้าตามหลักของการถือกระทรวงเนี่ยถือว่า เป็นกระทรวงที่งบน้อยเป็นกระทรวงที่ มีค่าใช้จ่ายน้อยและเป็นกระทรวงที่กระจอกอะพูดง่ายๆเอาฮะ
ครับ
คือคือใครจะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบอ่ะกูให้เพื่อนไปวะ มันเหมือนเป็นเศษนะฮะ แต่ถ้าจะให้คือถ้าจะให้คุณคุ้มฉายาต้องให้อะไรครับต้องให้มหาไทย ถูกไหมฮะ
อ่าครับ
ต้องให้กลาโหม กลาโหมเนี่ยไม่ต้องก็ได้เอาให้มหาไทยให้เป็นรองนายกแล้วก็ให้เอ่อคุมสำคัญนะฮะในการบริหารเนี่ยอย่างเงี้ยได้ฮะ ถ้าให้อย่างนี้เนี่ยนะครับผมว่าไพบูลย์คุ้มฉายาแกก็ไม่พอใจหรอกครับ เรื่องอะไรให้มาเป็นยุติธรรมฮะยุติธรรมมันมี งบที่ไหนมัน power ที่ไหนครับมันไม่มีอะไรเลยฮะ จริงๆฮะเป็นเกษตรยังดีกว่าเป็นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรยังดีกว่าเป็นรัฐมนตรียุติธรรมฮะถ้าตามศักดิ์กันนะอันนี้เรียกกันอย่างเงี้ยฮะเพราะมันมันไปมันก็อยู่เฉยๆเพราะมันไปตามนั้นมันไม่มีงบพัฒนาอย่างอื่นฮะ แล้วงบมันก็น้อยน้อยกว่าทุกกระทรวงฮะ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยใหญ่ใช่ไหมฮะมีงบประมาณเยอะกระทรวงมหาดไทยเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็อยากจะไปอยู่กระทรวงไหนที่แย่งตำแหน่งกันเนี่ยนะฮะก็นี่แหละครับมหาดไทย
ครับ
นะครับกระทรวงศึกษาก็เป็นกระทรวงใหญ่คุมทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ยฮะนะครับ เพราะมันคุมสายปกครองไงครับจริงๆไพบูลย์คุ้มฉายาควรที่จะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องเป็นมทหนึ่งด้วยนะไม่ใช่มทสองนะฮะ
ครับครับ
ตามตามประสิทธิภาพคือคือการลบการทำการรัฐประหารครั้งนี้เนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้มีสมองนะ คนที่กุมสมองมากที่สุดก็คือไพบูลย์คุ้มฉายานะครับถือว่าเป็นคีย์แมนของการรัฐประหารครั้งนี้เลยนะ
อ่าใช่ใช่ครับรู้สึกว่าเป็น
ครับคนคนนี้แหละครับที่ที่มีที่ที่มีความเก่งกาจอย่างมากก็คือเขาเขาเรียนมาสายตรงกับเสนาธิการฮะแล้วเขาได้คะแนนดีที่สุดฮะคะแนนดีกว่าประยุทธ์จันทร์โอชา
คน
พูดง่ายๆว่าไพบูลย์คุ้มฉายานี่เขาพูดง่ายๆว่าก็เป็นคนหนึ่งที่ที่มีประสิทธิภาพเป็นคีย์แมนสำคัญของคณะคสชแล้วกันฮะ แต่ถ้าได้ตำแหน่งแค่ไป
ใช่ ครับ
ไปคุมกระทรวงยุติธรรมผมว่ามันมันเอ๋อ คือผมมองว่ามันมันไม่สมศักดิ์ศรีอะนะถ้าพูดถึงกับกับสมองเขาอะนะฮะถ้า ถ้าเราถ้าเราแบบนั้นเนี่ยเราก็มองว่าไอ้หามึงจะมาให้กูแค่นี้วะอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
ครับเป็นไปได้
โดยประมาณนั้น
เดี๋ยวเราคอยดูกันว่าการแบ่งปันไอ้ตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีมันจะเป็นที่พอใจกันหรือไม่เพราะว่า
ฮะ
มันอาจจะสับเปลี่ยนกันได้ในตอนนี้เพราะว่าฝ่ายบูรพาพยัคฆ์เนี่ยเอาตำแหน่งดีๆไปหมด ส่วนวงเทวันเนี่ย
ใช่ฮะถูก
ไม่ได้อะไรเลยขนาดชีวิต
เศษเลยฮะ
ก็ยังไม่ได้อะไรก็กลายเป็นเป็นเสมือนกับว่ากินน้ำใต้ศอกกัน
ครับ
ไปกับประยุทธ์ทีนี้ว่ามันจะมาอยู่ไอ้ตรงที่ว่าวงเทวันเองเนี่ยมันไม่มีอาวุธไม่งั้นมันก็คงจะอยากจะทำรัฐประหารซ้อนอยู่หลายทีแล้วไอ้พวกนี้มันเป็นทหารที่เรียนหนังสือดีแล้วก็ได้ดิบได้ดี
ครับ ฮะ ใช่ฮะ
ได้ได้รับการอุปถัมภ์
ครับ
ไม่เหมือนกับไอ้พวกไอ้บุรพาพยัคฆ์เนี่ยมันขึ้นมาตามสายลากกันขึ้นมาสามสี่คนแล้วมันก็ใช้ได้
ฮะ ฮะไอ้นั้นเป็นสายนักรบฮะ
ครับสายนักรบคุมครับ
คือคือมันเหมือนกับฝ่ายบุญกับฝ่ายบูฮะ
อ่าครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอยู่ฝ่ายบูนะครับบุญเนี่ยก็คือวงเทวันเนี่ยเขาเรียนฝ่ายบุญกันมาเขาเป็นผู้บริหารซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ไอ้ผู้บริหารเนี่ยนะครับที่มีความเก่งกาจทางเรื่องบริหารเนี่ยได้มาคุมกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมันคนละเรื่องเลย
ครับ ครับ
จริงๆนะฮะถ้าถ้าผมพูดถึงมันก็ตลกตลกนะแต่ไพบูลย์คุ้มฉายาแกก็คงจะเหมือนกับไอ้หากูไม่พอใจแต่กูทำอะไรไม่ได้
ครับ ครับ
เออมึงเพราะมึงกุมอำนาจไว้ทั้งหมดไงฮะนั่นแหละฮะผม
วันนี้ละวันนี้เราก็ก็ได้ภาพชัดเจนจากคุณหนุ่มโคราชในเกี่ยวกับพวกทหารสองฝ่ายเนี่ยมันอาจจะจะไม่ลงตัวลงรอยกันนะฮะระหว่างบูรพาพยัคฆ์กับวงเทวันเพราะฉะนั้นการที่เขาจะรวมเป็นคณะรัฐมนตรีหรือบริหารประเทศ
มองอย่างนั้นนะ ฮะ ฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับนายทุนที่ว่าจะสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในข้อขัดแย้งที่
ฮะ ใช่
มันมีตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจว่านายทุนเนี่ยมันจะวิ่งไปหาใครหรือสนับสนุนใครเซไปหาใคร